ขึ้นเล่นแล้วมามาทนายโพกูสามตัวทนายโพ
อะไรอ่ะมีวิ่งเหรอ
นี่นะครับ
อะไรอยู่
ไม่มีไม่มี มิงมิงเจ็บป่ะมิง
ได้อยู่ได้ ยังมีสลิมอยู่
โอ้ยโอ้ยเจ็บไอ้เบน
ได้แล้ว
เจ็บเหรอ
มาโพเกมก่อนมาโพเกมก่อนมาโพเกมก่อน
ไออยู่ไออยู่
เอาหมิงมาชัวร์ก่อน
บิ๊กบิ๊กบิ๊กขอช่องหน่อยได้ป่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้
ทนายโพเกมตัวเดียวนะโพเกมตัวเดียวชี้หน่อยชี้หน่อย
โอ้โห
เห็นเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเยอะเลย
ไปคอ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 
พี่หนุ่มพี่หนุ่มโวโวพี่หนุ่ม อ่านอ่านเครื่องกูหน่อยเล่นไม่ได้เลยว่ะ
วิ่งมาตัว
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาสนุกแล้ว
มามามาเล่นมาเล่นมา
ไออยู่ไออยู่ไออยู่
ในดงในดงในดงเออตายตายตาย
ไอ้ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเชี่ย
มามามา
แดงดับแดง
ตายเลย กูตาย
โอ้ยอันตั้งใจเล่นหน่อยดิวะเฮีย
โดนช็อตพระเอกวิ่งมาตัวเดียวตายโอ้
ขอเอาไว้ก่อนนะตอนนี้ มามาปูสลิมรอเลย
จะไปรอเขาเล่นชีวิต
เออโอ้ยเหี้ย
รอเลย
คนแบบนี้นะ
มีมีรีโวใหม่
คือไม่กูเติมไม่ได้ด้วยทอยปีก
อย่าปิดเดนเดอร์นะ
เนี่ยเขาได้ของดีเพื่ออะไรวะเนี่ยพี่เล่นอย่างเงี้ย
ไออยู่ไออยู่ดาบแดงอ่ะ
ขวาไปดิเดินขวาไป
โบมันหมดอ่ะ
ไม่กล้าไปต่อยเลยว่ะ
เอวาเอวาเอวาชิดขวาลงไปที่เดิมเอง
มีมิงเจ็บป่ะมิงไอ้ดิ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 
พี่อย่าเท่เกินให้ดีเท่เกิน
เดินก่อนโบก่อนโบก่อนเดินเข้าเดิน เดินเดินเอา
มันกลับมาแล้วกลับมา
ไหม
ไปไปไปเห็นข้างในเปล่าเห็นข้างในเปล่า
เห็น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 ไอตัวผ้าคอแดงอ่ะ
เฮ้ยช็อตพระเอกเข้า
ไออยู่ไออยู่ไออยู่
โอ้โหกูต้องไปเคลียร์สินะ โอ๊ยตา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 ยพี่หนุ่มรับหน่อยพี่หนุ่มรับหน่อย
โบจะหมดไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ไม่ไม่ของแตกไม่ของแตกไม่ของแตก
อ่ะมีมีมีรีโวใหม่เร็วเร็วรีบเดินมารีบเดินมา
พี่หนุ่มมาปะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มโวหน่อยพี่
เฮ้ยข้าเออ เอาไอ้สัตว์เฮียนี่ก่อน
โอ้ยเฮียมิดไอ้สัตว์โอ้โหโอ้ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนหมดแล้ว ตุ๋ยตามมาตุ๋ย
เต็มเต็มหน่อยเต็มหน่อยเต็มหน่อย
ทนายหมดแล้วทนายหมดแล้ว
เต็มเต็มไปดอนมันเต็ม
ได้พี่
เออเฮ้ยไหนไหนเราโบอยู่ไหนเราโบมันจะหมดแล้วมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดไปไปเดิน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 อีกขวา
แล้ว
เฮ้ยไหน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 
เออ
แล้ว
เดี๋ยวมาไอ้พวกเหี้ย
อยู่พี่ดอนอยู่ดอนดอนเข้าไปอยู่ดอนเข้าไปอยู่ดอนเข้า
ไปดูไปดูข้างในหน่อยมันมีหัวโดดเรียกอยู่นอก
มันเรียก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 ในมันเรียกในบ้านเอ้ยมันเรียกในหินมันเรียกในหิน
ตั้งยังมันตั้งยังมันตั้งยัง
ดิเฟนเดอร์ขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งขึ้นไอ้เหี้ย
ยัดแม่งไปอีกกูต้องไปไพ่แล้วว่ะเวลานี้
รอรอทนายมาทนายมาหมดทนายมาหมด
กินไปปล่อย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 
เดี๋ยวเราปล่อยไปปล่อยไปให้อยู่ให้อยู่
ปล่อยกินไปปล่อยกินไป
ให้อยู่ให้อยู่
ปล่อยกินไป
เปิดเอฟเฟกต์เล่นไม่ได้แม่งแบบนี่เกินอ่ะมันแหลกเกินอ่ะ
เออไหลหรอไหลหรอไหลหรอ
ให้อยู่ให้อยู่
โอ้ยชิบหายแล้ว
พี่ต้องตาย
เดิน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 มันไหลไปเลยติดติดจะสั่งติดจะสั่งแป๊บนึงติดติดจะสั่งแป๊บนึง
มันจะขึ้นมาดิสไนมันจะขึ้นมาดิสไน
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้พี่หนุ่มตัวนี้
ไม่เอาดีกว่า
ย้ำหน่อยพี่โอเคโอเคเหี้ยวะเนี่ยเหี้ยที่เสร็จตัวกูขู่ไปไม่กล้าขึ้นมาหรอกมีมีมีวงมี
สวยแหละพี่ใหม่นิดนึงนะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มรีโวหน่อยพี่
ผมขอด้วยผมขอด้วยผมขอโวด้วยผมเห็นเยอะขอด้วยฮะ
ให้อยู่ให้อยู่
ไอเกมนั้นมันเหลือประมาณสองตัวเอง
ดิเฟนเดอร์ยังไม่ยังไม่ได้อยู่ให้อยู่
โอ้ยโดนดิสโดนดิส
ใจเลือกใจช็อปใจช็อปอยู่
โดนดิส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 
ตายไปดีเหี้ยโดนไปดีสัตว์
ขอขอขอ defender ด้วยพี่
ดิเฟนเดอร์ไม่ขึ้นนะ
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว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 
ดันหมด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 
ปลาปลาแบบปีศาจ
ไหนตายไหนตายสวย
เอาจะดันทางไหนเอาทางไอ้เหี้ยมันจบทางไอ้เดินลงมาได้บ่อยเกมเดินลงมาหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยไม่ต่อยโอ้ย
จบให้ใครสักทาง
พี่พี่หนุ่มโวหน่อยพี่
ชี้ให้เราชี้แล้วทำไมชี้แล้ว
ยังไม่ได้บูนะ
เชี่ยมันแหลกจังไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลก
ไม่แหลกเพลงแต่ลงเมาส์เลยครับ
โอเคแหลกก็ได้เยี่ยจะไม่แหลกแล้วให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ดูบล็อกอยู่ข้างหลังให้ให้ถ่ายรูปอยู่ให้ให้ถ่ายรูปอยู่
สายลงไม่
เดี๋ยวใส่ลงไม่ตายเหี้ยเฮ้ยดับแดงดับแดงข้ามดิ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายตายตาย ดิเดินมันจะกลับ
เดี๋ยวโอมตายเดี๋ยวโอมตายเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิได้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 
ไอวิทไอวิทไอวิทให้เปอร์ไอวิทให้อุ้ย
เป็นโขงสภาพ
ไอ้เหี้ยแล้วกูชี้ชื่อแม่ง
มันแมงทองเหรอวะทำไมมันไม่โดนดิสเลยวะ ตายตายตายเฮ้ยไหนหลังไหนหลัง
เดี๋ยวโอมตายเดี๋ยวโอมตาย
ไหนไหนไหนไอ้หลังไหน
ครับครับแล้ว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 
เฮ้ยมีกิวนะมีกิวนะ
หมิงกูออกเล่นนะ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไอคิวคิวโอ้ยเฮียไม่ตาย โดนดิดโดนดิดโดนดิด
ตอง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 สวยตอง
กามู
พี่หนุ่มพี่หนุ่มวัวหน่อยพี่
ไอ้ใจมึงงัดหน้ามันดิคิวคิวอ่ะ
ไม่ตายดิเฮียเนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไอ้ใหญ่ไม่ตายต้องกูเอง
เฮีย
เขา
บอกว่าให้ถอยเขาขอโทษ
โอ้ย
ไม่ถอยไม่ถอยไม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไปแล้ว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 
มีไม่ทันพอแล้ว
เฮ้ยอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ
อยู่อยู่นี่นี่
ติดติดตามติดตามติดตามเออไม่มีโวพี่
โดน damage ได้เหรอวะ
ไอ้บิ๊กโม่หน่อยไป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 ยังอยู่บอกไปไป
เข้าต่อยดิเข้าต่อยดิ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
โอ้ยต่อยไม่ได้
ใส่ไม่ทองต่อยไม่ได้
การต่อยไม่รู้อ่ะโดนดิไปแล้วโดนดิไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยัง
โอ้
ระวังลายลายไอ้โบตรงนั้นระวังระวังเฮ้ยไหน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 นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เออแล้วที่เก็บเลย
เตะไหนมาก่อนเตะไหนมาก่อนเตะไหนมาก่อน
ไอ้กล้วยหอมไอ้กล้วย
ปั๊ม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 
เอ็ม
ได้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 ขึ้นอยู่
มิงมิงมิงโดนดิมิงกำลังกำลังกำลัง
ทำไมวันนี้มันแหลกจังเลยวะ
ตายตายว่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ตายปะ
เฮ้ยมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ
ไอ้กูรถไหนวะไอ้ปีนี่นะ
ชิ้นบนชิ้นบน
โอ้ยเหี้ยโดนดินเนอร์โซข้างหลังอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวชิ้นบนสิครับ ถอยพี่เดี๋ยวครับ
พี่บังคอยพี่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูแก้เองไม่เป็นไร
มามารีบเติมมารีบเติมมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ต้องถอยไปแล้ว
แก้แล้ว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 
มาค่อยๆค่อย
โย่
ค่อยๆค่อยๆ
พุทมัน วันนี้พุทมัน
ค่อยๆกด
ที่เมื่อกี้กูเดินผ่านลายโบแป๊บเดียวปุ๊บไปเลยพี่หนุ่มตายปะ
โอเคโอเคขวาขวาประตูหนึ่ง
ไม่ตายน่าจะโดน
ค่อยๆค่อยๆผมตัวหน่อยที่อยู่ผมตัวมันอยู่
สงสัยหลุดอะเพราะว่าไม่ได้เดิน
ความพยายามไม่เคย
ข้าม
เฉยๆเลย
จะไม่ทำเนี่ย
เฮ้ยไปแบบ
ค่อยๆเกี่ยวค่อยๆเกี่ยว
กูกูกู ไอ้เนี่ยมันเปิดรีเฟกด้วยเหรอวะ
จริงจริงจริงพี่แอนหมัดแรกที่มีบ้างพี่หมัดแรกหมัดแรกใจแรกใจรู้จักป่ะ
เห็นลายหรือเปล่าเห็นลายหรือเปล่า
ไทยดิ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 พี่หนุ่มผมมาแล้วโอ้หน่อย
ขวาขวามีใครขวามีใครดูให้หน่อยขวามีใคร
โอเค
โอเคโอเค
ต้องไปต้องไป
ค่อยๆเกี่ยวทีละตัวอุ้ยอุ้ยเฮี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 ย ช่วยด้วยครับตกรถครับ
ยังไม่ถอย ฟอตักกูฟอตัก
ตกรถครับตกรถครับ
ฟอตักกู
โอเค
ไอ้เหี้ยพี่แอนไม่ออกวะไปออกมือฟาร์มอีกโอ้ยพี่อยู่เอาเองที่มาขอร้องอ่ะ
โปอยู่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 เตะมันหน่อยเตะมันหน่อย
โอเค
กูไปจากตรงนี้
เตะมัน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 
มันโดนมันโดนมันเข้ามาโดนมันเข้ามาโดน
เกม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 
วงเอา วงเอา วงเอาพี่
เออยิงยิง
ไปอยู่ไปอยู่เอา
โบโบเต็ม
ไปโซลิง
มาแล้วมาแล้ว
โซลิงโซลิงไม่ตายไอ้โซลิงตายโซลิงตาย
เออ ปัดส้ม
โอ้ย
ปัดส้มก่อนปัดส้มก่อน
ตายเหี้ย
เอาเฉยเลย
ในหลังในดงนะในหลังในดงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในดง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 
แล้ว
ในดง
ต่อยแล้ว
กูเดินเข้าไป
โอ้ยจะได้บีวะ
ตัวหนึ่งเข้าได้ปะวะ
น้ำเดือเพิ่งมาติดดีเลยอยู่ โอ้ยใจไม่ให้บีแก๊ปเลยเหรอ
แต่ข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขวาขวามังคุดขวามังคุดขวามังคุด
เหี้ยพี่แอดเปิดไปแล้วหนึ่งหมัดนะ
โอ้ยได้โปรด ได้โปรด พี่หนุ่มมาแล้ววนหน่อย
โอ้อยู่มันโดนอยู่มันโดนอยู่นะ
ไม่แหลกแล้วไม่แหลกแล้วไม่แหลกแล้วเดินลงมาอย่ายืนใกล้วาร์ปยืนใกล้วาร์ปจะแหลก
ถึงเวลาเข้าไปป้ายเขียวพี่อ่ะ
โอ้
ไอ้โง่
โอ้ยเยี่ยม
ของสว่างไป
อุ้ย
อย่าเพิ่งไปไหนอย่า
ไม่มีวิ่งก่อนเชื่อดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วหมดแล้ว
ขวาแล้วขวาแล้ว
ไอ้โกงไอ้โกงไอ้โกง
เอ้ยมันมันถอยไม่ทันมันถอยไม่ทัน
ว่าว่าจะไปจะไปเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
ไม่เล่นไม่นะ
เหี้ยตรงเพศตรงเพศตรงว่าตรงว่าตรงเพศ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 
กูจะช่วยถอยอยู่
ร้อยหัวกระตุกรัวเลยว่ะไป
เออวี
ไหน
ไอบีอะไรวะเพิ่งให้แบบนี้ไม่ใช่หรอ
เกียร์แล้วเกียร์แล้วเกียร์แล้ว ขอใหม่ไม่ได้หรือไง
ไอสัตว์ฟาร์มจริงต้องแบบแครี่หนึ่งคีสี่ร้อยกว่าตัวอย่างนั้นเออฟาร์ม
เจอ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 พี่ตุ้มโบแต่พี่ มีนัดพี่
โบเลยครับโบเลยครับ
โอ้ยทำไมวันนี้มันแหลกจังเลยวะ
ขึ้นไปไพ่ไม่ขึ้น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 ขึ้นแล้ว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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไปไพ่ ไปอยู่ครับไปอยู่ครับไปไปไปอยู่พี่
มาลากเสานะมาลากเสานะมาลากเสานะ
ไม่ไม่ลากมาถามพี่ถามเลยพี่
ไอ้แกมึงว่ากูต่อยตายป่ะวะไอ้ที่มาเฟีย
โอ้ยไม่ได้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 
ต่อยมันตายนี่คือแบบ
ไอ้เหี้ยอะไรเกมตายอะไรเกมตายอะไรเกมตาย
อึ้งเฮียไม่ตายค่ะ
โวมันตายโวมันตายโวมันตาย
ผัดไปเยอะไอ้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มรีโวหน่อยจ่าโดนลิส เฮ้ยไหนในดงไหนในดงไหนในดง เฮียโลกเลย
เป็นไปภูเก็ตเป็น
เฮ้ยเอาเอาเสกเสกคอสไฟหน่อยเสกคอสไฟหน่อย ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไหวไหว
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถอยแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไอตัวแลนมันตายตัวแลนมันตาย
หมิงว่าโมแล้วหมิง
มีใครตายนั้นไม่มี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 ใครตาย สลิมหมอสลิมหมอไอ้สัตว์สลิมมีเหี้ย
ขวานะประตูสองขวา
ไม่มีใครตายไม่มีใครตายนั้น
โอ้ยเฮีย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ รับโบรับโบประตูสองไปเลยได้ปะ
ไป
รับเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค
ไอ้เกนไหนได้ดูไวๆนะเกนไหนได้ดู
เฮ้ยเด็กแปลกอ่ะที่มันแลนอยู่อ่ะ
พยายามเดินอยู่ แล้ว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  ไปเคลียร์ในดงให้นิ่งกันดิ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ได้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 
ถอยดีจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึงตีกูดาวมาอยู่ตีกูดาวมาอยู่
เอบีหน่อยเอบีหน่อย
ตีกูดาวมาอยู่ตีกูดาวมาอยู่
พี่ต้องตายแล้วเหรอ
<laughs>
ตายไม่ได้ต่อย
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่เจ็บใช่ไหม
โอ้ยเฮีย
เต็มโฟเต็มพี่โฟเต็มพี่โฟเต็ม
ยืนโฟแบบ ยืนโฟแบบปีศาจอ่ะ
เฮียกูไรโฟนบากีเสิร์ฟแล้วบากีเสิร์ฟแล้วพี่แชมป์ยืนทำอะไร
ไม่ได้เสือไหล
รับหน่อย
เต็มเต็มเต็มไหนจะหมดไหนจะหมดไหนจะหมด
รับหน่อยพี่รับหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จแล้ว
เฮีย เป็นตอนเต็มไม่เป็นตอนเต็มไม่เป็นตอนเต็ม
ติดปั๊บติดปั๊บแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
กวนตีละกวนตีละ
พี่แล้วกูร้อนกับเรเดียนไหน
จ้า
พี่แอนตี้แค่นี้หน่อยดิตอนชนนะ
ตายอย่างแผล
อุ้ย ตายเลยพี่หนุ่มพี่หนุ่มโวนหน่อยพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วดีเฟนเดอร์แล้วพี่
ไปอยู่ไปอยู่
เหี้ยพอกูมาแล้ว
เหี้ยอะไรหมิงอยู่หน้าลงตายหมิง
เมื่อกี้เกือบพลาด
เฮ้ยมันรวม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 
เอาได้หมิงตาย
โอ้ยครับโอ้ยครับโอ้ยครับ
ตาย
โอ้โหเฮีย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โวหน่อยพี่หนุ่ม
ไปอยู่
โอเคพี่
อยู่ปะวะ
โอ้ยเหี้ย
ล้มหมดแล้วเนี่ยมันล้มหมดแล้วเนี่ยมันล้มหมด
สวยต่อยเป็นหนึ่งหมัด
แม่ทันคือเร็ว
เอาวิ่งมันย้อนตีนนะดิ
กัดถอยถอยระวังโดนกัดระวังโดนกัดถอยมา
มันตั้งแล้ว
มิงมิง กูถอยหลังมาแล้วมิงเดี๋ยวเดี๋ยวรับคนแล้วเดี๋ยว
มีมีดิเฟนเดอร์นะ
อ้าว
เอาชิบหายแล้ว โอ้ โวโวหน่อยโวหน่อยพี่หนุ่ม
โตลิงโตลิงโตลิงแม่งเยอะ
ขวาขวามิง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 ขวาเออสวย เฮียเราเฮียแล้ว มิงเดี๋ยว
กลับมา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 
เอานั้น
โอเค
ขึ้นขึ้นขึ้นต้องมาเออ ขึ้นไม่ได้ว่ามีจังหวะเล่นว่ะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ตายตายเสา
เฮ้ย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 
ตายมันจะวิ่งไอ้เหี้ยเออ
โอ้ โวหน่อยโวหน่อยพี่
เคลียร์เราเคลียร์เราเฮ้ยใครได้
โอ้ยแหลกจังวะ เฮ้ย กูโดนพิษเหรอ
ไปไปปุกเก้ดิ ตัวลิงอ่ะ ตาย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  ไปอยู่นะไปอยู่นะ
เคลียร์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 ตาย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 
อะไรวะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนข้างหลัง
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ตอนนี้
ยังมันล่ออีกแล้ววะ สัตว์ ไปจ่ายมึงไปก่อนเลย เราจะทันมันเหรอวะ ต้องข้างบนแล้วปะ ตรงนี้เลยเหรอ นี่ไงถอยละ
เคลียร์แล้วเคลียร์
มาดิสัตว์
เชี่ยมันมาแย่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนยืนข้างบนเลยไหม
เฮียเป็นไงอ่ะไอ้สัตว์โคตรเท่ใจไอ้สัตว์ฮัลโหล Youtube ตอนนี้เราดูฮัลโหล YouTube
เ
ฟังฟังเรารอตั้งขวาสุดเลย
ไอเบี้ยวมันกลัวขี้ขึ้นหัว
ขึ้นจะหัวโดดเรียกหลังว่ะ
จริง
โห Youtube ไปยังเมื่อกี้
นั่ง
นั่งดึกหน้าอยู่จำจำเวลาในในในคลิปอยู่จะไปตัด
อ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายมา
ไอ้ยังไม่เป็นเรื่องตัดอ่ะ
มาแล้ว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 
เหี้ยคันนี้แม่งตรงยึกยักดีกว่า
ไอ้ใจแม่งทำผลงานน่าดูเลยว่ะ
คันนี้แม่งตรงยึกยักดีกว่าแพ้
เออ
เดี๋ยวเอาเอาเย็นเย็นไหนมาก่อนเอาไหนมาก่อนเอาไหนมาก่อน
อยู่ไหนมันมั่วไหนมันมั่วไหนมัน
ทำไมมัน
หมดแล้วนะ
อันนี้เดินไม่ออกรีโลไม่ออกวะ
อ่อนจัดอ่อน
เฮ้ยเข้าดงตัวนึงเข้าดงตัวนึง
ไอ้นี่เฟนเดอร์นะ
ไม่ไหวหรอก
ไหนขวาไหนขวา
โอ้ยโอ้ยกลับไม่ได้
โอ้ยเกมตายง่ายเกิน
เฮ้ยไหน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 หลังไหนหลังไหนหลัง
ไหนหลัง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 โอ้ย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 
มีโก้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 
มัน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 ต้องมาตื้อนะหลัง
ต่อยต่อยในดงแล้วต่อยในดงแล้วต่อยในดงแล้วโอ้ยเฮียไหนเต็มเลย
ปั๊มไว้ปั๊มไว้โดนดิสป่ะพี่โดนดิสโดนดิส
โอ้โหโดนดิสว่ะ
เข้าไปแล้วนะ
เฮ้ยเสามันตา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 ย
ไอ้เสาไม่ได้เหมือนกันเสาไม่ได้เหมือนกันไอ้
กูกลับแล้วกูกลับเฮ้ยในดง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 
เฮ้ยโดนดิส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 
อยู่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 
โดนดิสโดนดิส
ต่อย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 แล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
อยู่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 
โซลิงในดงโซลิงในดง
เมฆมันลงไปเมฆมันลงไป
ต่อยตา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 ย
เสามันน่ะเสามันน่ะเอาเสานี่เสานี่
ในดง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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 
อยู่เลยไปวางคนทองอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วในดงหมดแล้ว
มาดิไม่แหลกกูได้ทุกโซนอ่ะเอาดิ
ไอ้ปุเก้ปุเก้ปุเก้
เอาเอาไอ้นี่แบบ
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ย
แม่งท้องไงปุเก้อะ
เออโฟโฟโฟขวาบนอยู่โฟขวาบนอยู่
เออโฟลูคิดอยู่โฟลูคิดอยู่โฟลูคิดอยู่
ไอ้ตาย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 
มันลากเสามานะ
โอ้ยบอกกูตาย
เสามันตายเสามันตายเสามันตาย
เฮ้ยไอโซลิงไอ้เหี้ยเนี่ย
เสามันตาย
ข้างในมัน
เฮ้ยตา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 ยตัวนี้ตาย
หลังสอง
ไอ้ใจต่อยในดงอย่างเดียวเลยหมัดไม่ได้ดงอย่างเดียวเลยนะพี่แอดด้วยมันเติมมันเข้าดงเดียว
เดียวเลยเดี๋ยวกูดอนให้ไอ้เหี้ยมันต้องเจได้
มึงเป็นใครมาสั่งกู
นั่นน่ะดินี่เราเป็นใครวะ
ทำไมมันไม่ต่อยวะ
ไหลเข้ามาปะ
อ่อนจัดเหี้ยจะออกไหนไหนเหี้ย
โอ้โห
ตายตายตาย
เออเออเหี้ย
สายลมสายลมกูเห็นสายลมแป๊บๆกูเห็นสายลมโอ้โหไม่ใช่ว่ะ
ใจไปหน่อยอะดิ
เออจริง
ไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อย
แตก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 
ออกซ้ายมาก่อน
ออกออกซ้ายมาออกซ้ายมา
เก็บไว้เลยเก็บไว้
เล่นหน้าวาแม่งแหลกว่ะ
ใช่เล่นหน้าวับเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เขาไหลมาทำอะไรอ่ะ
ไปอยู่ครับ
มั่นใจเดโวนมาก
หลังเสาหมดหลังเสาหมด
เอาเลี้ยแม่งดิเหี้ยไม่ตายดีวะ
ไอ้เกมเอาไอ้เกมตาย
เฮ้ยผู้เชี่ยวชาญตาย
ได้นี่เติมมานี่เติมสามมาเติมสามมาเติมสามมาเร็ว
ได้อยู่นะเนี่ยยังไม่แพ้นะ
ตายเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่หนุ่มตายชิบหายแล้ว
ตายวะไอ้เหี้ย
โฟยเกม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 
ตายตาย
โอเค
ตาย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 